เนื้อวัวโคขุน กิโลละ 50 บาท ต่อคิวซื้อยาวเหยียด ครึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยงกว่าครึ่งตัน หลังจากที่ประชาชนทราบข่าวว่าจะมีการขายเนื้อวัวโคขุนในราคากิโลกรัมละ 50 บาท ที่ร้านเตาถ่าน ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร แต่มีข้อกำหนดว่าห้ามซื้อเกินคนละ 2 ถุง หรือ 2 กิโลกรัม ไม่รับจองซื้อหน้าร้าน ซึ่งเปิดขายในวันศุกร์ที่ 14 มกราคม เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเท่านั้น พอถึงเวลานัดหมาย มีประชาชนจำนวนมาก ต่อแถวยาวเหยียด เพื่อซื้อเนื้อวัว ปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาด จนพนักงานแพ็คใส่ถุงแทบไม่ทัน ทางร้านจึงปรับข้อกำหนดใหม่ ให้ซื้อได้เพียงคนละ 1 กิโลกรัมเท่านั้น เพื่อให้ทั่วถึงกันทุกคน และขายหมดภายในเวลา 30 นาทีเท่านั้น อย่างไรก็ดี หากใครสนใจโปรโมชั่นนี้จะจัดขึ้นอีกครั้ง ประมาณปลายเดือนมกราคมนี้ ให้รอติดตามได้ที่ Facebook นายเตาถ่านสกลนคร